อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องกันครับ กล่องของเล่น นี่ไง มาเปิดดูกันเลยครับ แล้วก็
Crocodile. Lion. Pig.
นี่เป็นหมูมีไฟ และบิสกระต่าย
Rabbit.
ต่ายกระโดดนะครับ Ladybug อันนี้ก็ฟรอก กบกับเต่าทอง
Flog.
ม้าลายก็มาครับ
Zebra.
นี่ก็ม้า
Horse.
อีกตัวหนึ่งไดโนเสาร์ทีเล็ก ไทแรนโนซอรัส
Tyrannosaurus.
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ ไปแล้วนะครับทุกคน